สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน drill ง่ายๆ ที่ผมใช้ประจำ 5 ท่านะครับ ท่าแรกจะเป็นการยกเข่าต่ำนะครับ โดยให้ระดับหัวเข่าเฉียงประมาณ 45 องศาทั้งข้างซ้ายและข้างขวา พร้อมกับมือแกว่งแขนและเคลื่อนที่ไปข้าง โดยทุกท่าผมจะทำ 15-20 เมตร ท่าที่ 2 จะเป็นการดีดส้นเท้าขึ้นมาแตะที่ก้น โดยระดับหัวเข่าชันประมาณ 45 องศา พร้อมกับแกว่งแขนแล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้าประมาณ 20 เมตร ท่าที่ 3 จะเป็นการเตะหน้า โดยให้ขาหน้าเหยียดตึง ปลายเท้าเหนือพื้นอยู่ระดับต่ำกว่าหัวเข่าด้านหลังเล็กน้อย พร้อมกับตั้งลำตัวตรงแกว่งแขนและเคลื่อนที่ไปข้างหน้าประมาณ 20 เมตร ท่าที่ 5 จะเป็นการยกเข่าสูง พยายามให้ลำตัวตั้งตรง หัวเข่าตั้งฉากกับสะโพก และอย่าลืมแกว่งแขนให้สัมพันธ์กับเท้าระหว่างก้าวไปข้างหน้าประมาณ 20 เมตร ท่าที่ 5 จะคล้ายกับยกเข่าสูงโดยจะมีอยู่ 3 จังหวะ คือ ยก ยืดขาออก และกดลงกับพื้น แนะนำผู้ที่ฝึกใหม่ๆ ให้ยกเท้าต่ำๆก่อน เพราะอาจจะทำให้บาดเจ็บได้ เสร็จแล้วเรามาดูทั้ง 5 ท่าที่ฝึกกันมานะครับ โดยทุกท่าผมจะทำระยะประมาณ 20 หรือไม่เกิน 30 เมตร และจะจ็อกกลับหรือว่าเดินกลับก็ได้ ค่อยทำซ้ำอีกท่าละ 3-4 เซตนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม และกดหัวใจกดติดตามให้กันขอบคุณมากนะครับ